ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมเหมือนกันเลย เกมเดิมอีกเกม เกมไหนไง เกมไหน World Conqueror สามนะทุกคน นี่เราต่อจาก part ที่แล้วแล้วที่ผ่านมากันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาทหารเนี่ยยึดพลบกที่แคนาดานะ แล้วก็ส่วนทางตะวันออกเนี่ย เราจะไปอ่า เราจะลงใต้นะ ลงมาอินเดีย ลงมาอ่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ เดี๋ยวดูซิว่าเรายังไม่ได้เดิน turn ไหนมั่ง โอ้มีด้วย ก็เรือประจัญบานที่อังกฤษใช่ไหมจัดไป มีอีก เอามีอีกเหรอ อ๋อตรงนี้เหรอ ตรงนี้ โอเค ช่างมันแล้วกันตอนนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าอินเดียจะยึด เอ่อ ถูกยึดโดยโรมาเนียมาไกลขนาดนี้ด้วยอะ เจ๋งนะ เฮ้ย ตรงนี้เราโดนโจมตีว่ะ เปลี่ยน เปลี่ยน เอาอีกกองหนึ่งมา เดี๋ยวเราตีโต้มันตรงนี้เลย นั่น ตีไม่เข้า ยอมแลกก็ได้วะ โอเค เดี๋ยวถึงไหนแล้ว กองทัพเราอยู่ไหนวะ ตะวันออกน่าจะเรา กองทัพเราน่าจะหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะขึ้นมาตรงไหน เราโจมตีหน่วยไหนทันมั่ง ตรงนี้อ่ะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็นั่น เดี๋ยวเราต้องยึดซาอุดิอาระเบียกัน เราต้องแบบตอนมันต้องใช้อะนะ มันจำเป็น อ่า เดี๋ยวเราต้องเอาเรือรบมา ต้อง ต้องเอาเรือมายึดอุดไว้อะ วันนี้เรือรบมาเอาเรือดำน้ำตรงนี้สักแล้วกัน ในบอลเราใช้หมดแล้วนะ เอิ่ม เดี๋ยวเอาลง ลงเรือมา นี่รถถังไทเกอร์ จัดไป นี่ อู้ ยังเหลืออีกเหรอ ตรงไหนวะ ต้องต้องเหลือตรงไหนที่เป็นของโปรตุเกส อ๋อ ตรงนี้ โอเคไม่เป็นไร นี่ นี่ สแปม เอาแล้ว โอเค ตรงนี้ กองทัพเราตอนนี้ใหญ่มาก ตึงๆเลย เราน่าจะเราน่าจะชนะสงครามได้ภายในไม่กี่ part แล้วนะ นี่ นี่ ตอนนี้เรามาเป็นชาวเหมือนชาวไวกิ้งบุกเบิกแผ่นดินแดนดีกว่า นี่ มาเลย มาเลย เจ๋ง แบบนี้ต้องเหลี่ยมกวนตีนไอ้น้อง ต้องเหมือนกล้องกวนตีนกับอเมริกาตึงๆหน่อย เพื่อความบันเทิง เดี๋ยวตรงนี้เรา เอาทหารวนวนเป็นเล่นตรงนี้แล้วกัน เผาน้ำมันเผาผ่านน้ำมันเล่นๆเอา ว่าง เฮ้ย นั่น กูได้ด้านในพลกูได้เล่นแล้วรอดว่ะ เอ่อ เอากลับจีนเลยแล้วเอาขึ้นจีนไปพักก่อนนะ ท่านไปเอาเอาท่านไปพักแล้วกัน ไม่น่าเชื่อว่าท่านมัดรอดได้ไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เกินคาดจริงๆ นี่ เดี๋ยวเราเอาทหารตรงนี้มา โอ้ เดี๋ยวเราต้องเอาทหารมาลงยึดท่าเรือ ยึดอู่ต่อเรือไว้กัน โอ้ นี่เดี๋ยวเราเอารถถังแพนเทอร์ที่เราเหลือสุดท้ายของแนวนี้มา แบบไล่ยึดพื้นที่เรื่อยๆเล็กๆน้อยๆดีกว่า เอ่อ ตรงนี้ก็นี่ โอ้เจ็บ ไม่จริงก็ไม่อ๋ออ๋อเอาตายเอาตายแล้วไม่ไหวแล้วดังเป็นทหารราบเรา แต่น่าจะไม่ไหว นี่ดูเหมือนว่ากองทัพเราน่าจะไม่พอนะเดี๋ยวเราต้องเอาปืนใหญ่สนามมาเยอะๆใช่แล้วเฮลเวเซอร์เราเยอะไปเดี๋ยวเราเอาเกณฑ์ปืนใหญ่สนามดีกว่า อ๋อใช่เดี๋ยวไปดูเครื่องบินตึงๆด้วย อีกสักลำ ตอนนี้แวร์มัคเรากองกำลังแวร์มัคทั้งหมดเราโคตรฟุ่มเฟือยเลย โอเคมาแล้ว เดี๋ยวเราให้โกเล่มาซ่อนตัวแถวเนี้ย อุ๊ปส์ อ๋อนี่ไปกิน เหมือนว่าสเปนกำลังพยายามอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาใจช่วยเขาแล้วกัน วัดอ๋อนี่ โอเค ยิงเมืองอัดเมืองไปเลย เดี๋ยวเราต้องการกำลังเพิ่มว่ะ ฟิวฟิวฟิวโอ้ทิ้งระเบิด ไม่ยิงจรวด นี่ เมกามานั่นเมกามาถึงญี่ปุ่นเกาหลีแล้วเหรอ ญี่ปุ่นสู้ไม่ได้แน่ ใครสนวะ เรามานี่ก่อน นั่น ตึงจัด นู่นเดี๋ยว นี่ พวกทหารราบเอเชียต้องใช้รถหุ้มเกราะแล้ว ไม่ได้แล้ววะ นะนี่ นี่มาแล้วแอฟริกาคอปมามากับรถถังไทเกอร์ โอเคผมได้เป้าหมายแล้วและ เยอรมันจะเราจะดีเดย์ใส่อเมริกาไปละดีอเมริกาในภาษาจริงก็คือ มันดีเดย์ใส่เราตอนปีหนึ่งเก้าสี่สี่ใช่ป่ะนี่เดี๋ยวเจอเราเว้ย เราจะดีเดย์ใส่มันเว้ย เหมือนมีคนต้องเหมือนมีหวังกองทัพบางกลุ่มจะต้องการรถถังไทเกอร์ จัดให้ ตรงนี้ก็ โอเค ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา part หน้าดีกว่าทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปลองแบบวางวางแผนดูว่า คิดทบทวนดูว่าเราจะทำยังไงต่อกับการพิชิตโลกในตอนนี้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็อยากจะแนะนำหรือติเตียนอะไรก็เชิญเลยเชิญเลยทำได้เลยครับแบบ อ่ามันจะดีสำหรับผมมากคือถ้ามีการแนะนำอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย